สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
มันไม่ใช่ภารกิจพิเศษสำหรับสถาบันการศึกษาที่จัดทำขึ้น การจัดทำการสอบปลายภาคสำหรับเจ้าซึ่งหมายความว่าเจ้ามีแนวโน้มที่จะเผชิญกับอันตรายจริงๆ เจ้าจำสิ่งที่ข้าบอกเจ้าได้ไหม ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็อย่าพึ่งคนอื่น และพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองให้เป็นหลักให้ได้มากที่สุด ศิษย์พี่ของสำนักถังจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนแต่ทว่า ไม่ได้หมายความว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องทำอะไร และไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะไม่ตกอยู่ในอันตราย คำขอแรกของข้าคือ พวกเจ้าทั้ง7คนต้องให้สัญญาข้าและกลับมาเหมือนเดิม ตกลงพวกเราเข้าใจ หลานเซียนอยู่พยักหน้าอย่างเคร่งขรึม ยังไม่ทราบภารกิจของสำนักถังคืออะไร แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเกินไปที่จะคิดว่าสถาบันการศึกษาจะสามารถเลือกพวกเขาเพื่อทำการสอบปลายภาคได้ ในกรณีนี้พวกเขายังคงต้องเตรียมตัวให้พร้อม เมื่อเดินออกจากห้องทำงานของเสี่ยวฉีทั้ง7คน ก็มองหน้าการเสียนเล่ยผู้ที่แข็งแกร่งถามหลานเซียนอยู่ว่า หัวหน้าห้อง ตอนนี้เราควรเตรียมการอะไรบ้าง หลานเซียนอยู่คิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่า ข้าจะเตรียมการเอง เอาละพวกเจ้ากลับไปพักผ่อนก่อนแต่ทว่าข้าต้องรีบไปซื้อผลไม้ตามที่สัญญาว่าจะซื้อให้ทุกคนและส่งให้พวกเขาข้ายังต้องซื้อของสำหรับพวกเราด้วย หัวหน้าห้อง เจ้าจะเอาเงินจากข้าไปด้วยได้ไหม เหรียญตราที่ข้ายังพอมีอยู่เฉินเล่ยกล่าวยังไม่เห็นแก่ตัว หลานเซียนยูเหลียวมองเขาแล้วพูดว่า เจ้าเก็บมันไว้เถอะ ข้ามีเหรียญตราเพียงพอ ข้าจะต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับภารกิจนี้ ความสำคัญของเหรียญตราในขณะที่เขาสามารถได้รับมันผ่านการตีคลื่นรูป มันไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญอีกต่อไป เขาใช้จ่ายเงินอย่างมาก และเขายังทำเงินได้มากอีกด้วย การทำข้อสอบปลายภาคปีนี้จะต้องทำให้สำเร็จและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คืนแห่งความเงียบงันผ่านไป เช้าวันรุ่งขึ้นหลานเซียนโหยและอีก6คนได้รับแจ้งจากเครื่องมือสื่อสารวิญญาณ ให้รวบรวมและออกเดินทาง ไม่มีใครเห็นพวกเขาออกไปและนักเรียนปีที่1คนอื่นๆยังอยู่ในห้องเรียน รถบัสที่มีโลโก้สำนักถังมาที่สถาบันการศึกษา และมารับพวกเขาทั้ง7คน เขาขับรถออกจากโรงเรียนซือไดเคอร์อย่างเงียบๆและมุ่งหน้าตรงไปยังศูนย์อวกาศของโรงเรียนซือไดเคอร์ หลานเซียนอยู่และอีก7คนล้วนมือเปล่าและสวมเครื่องแบบของโรงเรียนซือไดเคอร์ เมื่อมองดูทิวทัศน์ที่ผ่านไปนอกหน้าต่าง ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกมึนงง นับตั้งแต่การกลับมาของพวกเขาจากดาวเอี้ยว ทุกคนได้ทุ่มเทพลังงานทั้งหมดเพื่อการฝึกฝน และทุกคนทำงานหนักมากและพยายามอย่างเต็มที่ ทำงานหนักทุกวันทุกนาที เวลาถูกลืมไปแล้ว งวดนี้ผ่านไปอีกแล้วโดยไม่รู้ตัว เมื่อออกจากสถานศึกษาในเวลานี้อย่างน้อยวันนี้ ก็ไม่จำเป็นต้องเรียนและฝึกฝนอย่างแน่นอน ซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่ในภวังค์ มันไม่คุ้นเคยเลยสักนิดที่จะผ่อนคลายในทันที ในไม่ช้า รถบัสนำทางวิญญาณก็ขับเข้ามาในศูนย์อวกาศผ่านทางพิเศษ และมาถึงหน้าลานจอดรถขนาดใหญ่ จากนั้นม่านตาของหลานเซียนโหยก็เริ่มหดตัวลง มันคือยานอวกาศที่จอดอยู่เงียบๆบนพื้นถนนไม่สิ พูดให้ตรงๆ มันควรจะเหมือนกับเรือรบอวกาศ แม้ว่าเขาจะไม่เคยอยู่บนเรือรบอวกาศจริงๆเลย แต่เขาก็เคยศึกษามาหลายปีประกอบกับประสบการณ์ในโลกโต้หลัว พวกเขายังคงแบ่งแยกแยะความแตกต่างระหว่างเรือรบอวกาศและยานอวกาศพลเรือนได้อย่างชัดเจน เรือรบอวกาศลำนี้มีรูปร่างเพรียวสีเงิน มีความยาวประมาณ 40 เมตร มันเป็นเรือรบอวกาศขนาดเล็ก และไม่มีรูปลักษณ์ที่ซับซ้อนเกินไป เปลือกของเรือรบอวกาศที่เพรียวบางดูสวยงามมาก เล็กน้อย เหมือนกับเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวขนาดใหญ่ แต่ลำตัวหลักมีขนาดเล็กกว่า สัดส่วนของเครื่องบินรบค่อนข้างอ้วน ไม่มีเครื่องหมายบนเรือรบอวกาศและไม่มีเครื่องหมายของสำนักถังเลย หลานเซียนโหยศึกษาการตีโลหะมาเป็นเวลานาน และมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับโลหะ แต่เมื่อพิจารณาจากโลหะบนเปลือกนอกของเรือรบอวกาศ เขาจำไม่ได้ว่าเป็นโลหะชนิดใด ดูเหมือนจะมีชั้นของแสงคล้ายน้ำที่ส่องบนเปลือกโลหะราวกับว่ามีชั้นน้ำอยู่เหนือมัน ซึ่งคอยกวาดล้างเรือรบอวกาศอยู่ตลอดเวลา เขาเดาได้โดยไม่ต้องถามว่านี่ควรจะเป็นโลหะผสมพิเศษที่ผลิตขึ้นเพื่อใช้บนเรือรบอวกาศโดยเฉพาะเรือรบอวกาศหัวหน้าห้องมันคือเรือรบอวกาศเฉินเล่ยพูดกับหลานเซียนหยูอย่างตื่นเต้นตอนนี้หลานเซียนหยู ค่อนข้างเข้าใจแล้วว่าทำไมสถาบันการศึกษาถึงขอให้พวกเขาทำภารกิจกับสำนักถังและประสบการณ์กระบวนการปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จนั้นสำคัญกว่ามากกว่าการทำภารกิจให้สำเร็จก่อนอื่นการขี่เรือรบเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อสำหรับพวกเขาซึ่งเป็นนักเรียนปีที่หนึ่งในร้านด้านนอกภายใต้สถานการณ์ปกติเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับอนุญาตให้ขี่เรือรบอวกาศหากไม่มีการฝึกอบรมที่เพียงพอทหารเรือรบอวกาศมีข้อกำหนดที่สูงมากและต้องการฝึกอบรมเฉพาะทางและแบบกำหนดเป้าหมายอย่างน้อย6ปี และพวกเขายังไม่ได้แตะต้องเรือรบอวกาศเลยด้วยซ้ำหลานเซียนโหยผู้ที่รู้มากที่สุดเกี่ยวกับการเรียนบัญชาการระหว่างดวงดาวยังคงเรียนรู้ที่จะขับเครื่องบินรบอวกาศและหุ่นจักรกลอวกาศแต่เขายังคงห่างไกลจากคุณสมบัติที่แท้จริงในการเป็นสมาชิกของเรือรบอวกาศ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการได้นั่งเรือรบในครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากสำหรับพวกเขาในขณะนี้น้ำใต้ท้องเรือรบส่องแสงระยิบระยับราวกับว่ามันกำลังจะละลายและบันไดเลื่อนก็ค่อยๆลงมาชายคนหนึ่งเดินออกมาจากตรงนั้น นั่นคือชายหนุ่มที่มองดูเหมือนจะอายุ 27 หรือ 28 ปี เขาสวมชุดสีเงินโดยไม่มีเครื่องหมายใดๆเขาเดินตรงไปหาพวกเขาจากนั้นเขาก็โบกมือให้กับพวกเขา หลานเซียนหยูและอีก7คนรีบก้าวไปข้างหน้ารถบัสนำทางวิญญาณที่พาพวกเขามาที่นี่ได้ออกไปแล้ว ชายหนุ่มมาหาคนทั้ง7มองดูหลานเซียนหยูจากนั้นมองดูอีก6คนยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า เจ้าเป็นนักเรียนปีที่1จากร้านด้านนอกของโรงเรียนซือไหลเคอร์ใช่หรือไม่ หลานเซียนหยูกล่าวว่าใช่ครับข้าคือหลานเซียนหยูเป็นนักเรียนชั้นปีที่1จากร้านด้านนอกมารายงานตัวต่อท่าน อีก6คนก็รายงานชื่อของพวกเขาด้วยเช่นกัน ชายหนุ่มยิ้มและพูดว่าข้าจะแนะนำตัวเองก่อน ข้ามีชื่อว่าเต็งโบจากสำนักถังคราวนี้ข้าจะเป็นผู้นำทีมของเจ้าด้วยก่อนอื่นเลย ยินดีต้อนรับสู่ปฏิบัติการนี้หลานเซียนโหยเจ้าคือหัวหน้าทีมต่อจากนี้ไปข้าจะเป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการนี้และเจ้าจะเป็นรองหัวหน้าคอยช่วยเหลือข้าในงานทั้งหมด เราไปขึ้นเรือรบอวกาศกันเถอะ พูดจบเขาก็หันกลับมาและมุ่งหน้าไปทางทางเดินเข้าสู่เรือรบอวกาศ เมื่อฟังคำพูดของเขาและดูการกระทำของเขาทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะตะลึงเล็กน้อย คนนี้เด็ดขาดจริงๆ แต่การแลกเปลี่ยนง่ายๆเพียงไม่กี่คำทำให้คนอย่างหลานเซียนโหยวและคนทั้ง6คนรอบตัวเขาชอบโดยไม่รู้ตัว แหล่งที่มาของความประทับใจที่ดีนี้ง่ายมาก แต่ทว่าหลานเซียนโหยวและคนอื่นๆเป็นเพียงวัยรุ่นที่มีอายุเฉลี่ย 13 ปีถังโยเก๋อที่อายุมากที่สุดมีเพียง 15 ปีเท่านั้น เมื่ออายุมากขึ้นสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุดคือการไม่ได้รับการยอมรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขามาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์และค่อนข้างที่จะภาคภูมิใจในตัวเอง เต็งโบจากสำนักถังไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกพวกเขาเลย แต่เขายอมรับหลานเซียนโหยวเป็นรองหัวหน้าทีมโดยตรง สิ่งนี้ทำให้พวกเขารู้สึกเป็นที่จดจำได้ทันที ติดตามเต็งโบและขึ้นเรือรบอวกาศ การตกแต่งภายในของเรือรบอวกาศนั้นเรียบง่ายมาก พื้นที่ภายในของเรือรบอวกาศยาว 40 เมตรนั้นไม่ใหญ่นัก และเราแทบจะมองเห็นภาพรวมได้ทันทีที่ลุกขึ้น ห้องนักบินที่มีความสมบูรณ์แบบนั้นมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่เสริมต่างๆ สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือเรือรบอวกาศทั้งหมดมีความโปร่งใส เมื่อมองจากด้านในเห็นได้ชัดว่านี่เป็นฉากที่เกิดจากโลหะหายากนั้น มันทำให้ทุกคนรู้สึกเปิดหูเปิดตาทันที เรือรบอวกาศโปร่งใส มันดูก้าวหน้ามากตั้งแต่แรกเห็น หลานเซียนหยูและอีก6คนอดไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกที่ไม่แน่นอน แต่ทว่าในขณะนี้ทันใดนั้นหลานเซียนหยู ก็ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่าง และอดไม่ได้ที่จะถามเต็งโบว่า ศิษย์พี่เต็ง ท่านเป็นคนเดียวในสำนักถังหรือไม่ ใช่ ในเรือรบอวกาศทั้งหมดยกเว้นเต็งโบ สมาชิกคนอื่นๆของสำนักถังไม่เห็นมีใครมาสักคน เต็งโบยิ้มแล้วพูดว่า เรียกข้าว่าหัวหน้าทีมก็ได้ ไม่ต้องเรียกข้าว่ารุ่นพี่แล้ว จากนี้ไปเราก็เหมือนกันหมด ข้าเป็นผู้นำและเป็นผู้นำของเจ้าจากนั้น เราทุกคนจะเป็นพี่น้องกัน หาที่นั่งให้ตัวเอง เราพร้อมจะออกเดินทางแล้ว ข้าเป็นคนเดียวในสำนักถัง และก็มีพวกเจ้าอีกเป็นเพื่อน ทันใดนั้นหลานเซียนหยูก็รู้สึกว่าหัวหน้าทีมดูเหมือนจะมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ ในเวลานี้เขาสังเกตสถานการณ์ภายในเรือรบอวกาศอย่างระมัดระวัง ห้องโดยสารด้านหลังของเรือรบอวกาศถูกปิด และมีประตูอยู่ในทางเดิน ปัจจุบันปิดให้บริการแล้ว พวกเขายังใหม่ที่นี่ดังนั้น จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเปิด ห้องโดยสารด้านหน้ามี 12 ที่นั่ง เต็งโบใจดีพอที่จะนั่งหลังตรงกลางจากตำแหน่งที่สูงขึ้นนี้ ควรเป็นตำแหน่งควบคุมหลักของเรือรบอวกาศทั้งหมด เป็นเรื่องปกติที่จะนั่งอยู่ที่นั่น เพื่อควบคุมเรือรบทั้งลำ และสามารถสังเกตตำแหน่งอื่นๆในเวลาเดียวกัน อีก11คนอยู่รอบๆที่นั่งทั้งหมดหันหน้าไปทางช่องหน้าต่าง เรือรบอวกาศลำนี้ใหม่มากสำหรับพวกเขาอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาไม่รู้สถานการณ์บนเรือรบอวกาศเลย แต่เนื่องจากเตียงโบบอกให้พวกเขานั่งตามใจชอบ เราก็หาที่สำหรับกันและกันอย่างรวดเร็ว พวกเขาแค่นั่งลง บนเบาะนั่งกว้างมีแถบโลหะไขว้กัน และยึดเข้ากับชิ้นงานอย่างแน่นหนา ชั้นเกราะป้องกันแสงก็ลอยขึ้นมาจากเบาะนั่งและหุ้มไว้ด้วย ข้างหน้าเรามองเห็นโลหะอยู่ข้างนอกทันใดนั้น เรายังคงมองเห็นโลหะด้านนอกได้ แต่มีข้อมูลและรูปภาพจำนวนมากปรากฏขึ้น สักพักฝูงชนก็ตื่นตาตื่นใจ กำแพงโลหะของเรือรบอวกาศลำนี้ใช้งานได้หลากหลายจริงๆ ไม่ใช่แค่มองเห็นภายนอกตัวมันเอง หรือหน้าจอเท่านั้นเอง แต่มันล้ำหน้าจริงๆ ในเวลานี้พวกเขาเหมือนกับติงซูฮาน ซึ่งขับเครื่องบินรบเป็นครั้งแรก มันเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับทุกสิ่งภายในเรือรบอวกาศ เราพร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว นั่นคือช่วงเวลาที่ข้าชอบที่สุด เสียงของเตียงโบมีความตื่นเต้นเล็กน้อย จากนั้นเรือรบอวกาศก็เริ่มส่งเสียงครวญครางเล็กน้อย หลานเซียนอยู่พยายามหันหลังกลับและมองไปในทิศทางของเขา เขาเห็นเพียงว่าในตำแหน่งควบคุมหลักที่เตียงโบนั่งอยู่นั้นก็มีหน้ากากคลุมเขาอยู่ แต่ความแตกต่างก็คือเขามีหมวกพิเศษบนศีรษะ ซึ่งคลุมศีรษะไว้ข้างในใต้ฝ่ามือของเขา มีอีกสิ่งหนึ่งที่คล้ายกับลูกบอลคริสตัล ช่วงเวลาต่อมาเรือรบอวกาศก็เคลื่อนตัวกระทันหัน หากไม่มีอะไรบอกเหตุใดๆ ความรู้สึกที่แข็งแกร่งและไม่มีใครเทียบได้ ในการผลักกลับก็เกิดขึ้น มีเสียงหวือสักครู่เรือรบอวกาศก็กระโดดไปข้างหน้า จากนั้นผู้คนก็รู้สึกถึงอวัยวะภายในที่พังทลาย และทันใดนั้นการมองเห็นก็ว่างเปล่า และเรือรบอวกาศทำมุมเกือบ 90 องศา ในลักษณะหัวขึ้นกระทันหันกระโดดขึ้นจากนั้น เสียงก็ดังเข้าหูพวกเขา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก จนแต่ละคนรู้สึกว่าถูกกดลงบนเบาะทันที และขยับตัวไม่ได้ อะดรีนาลีนหลั่งจำนวนมากทำให้ทุกคนหน้าแดง ฉากตรงหน้าเรากำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่าหน้าต่างจะเป็นสีแดงเล็กน้อย เนื่องจากการเสียดสีที่มีความเร็วสูง ผลกระทบที่รุนแรงจากความเร็วนั้นรุนแรงมาก ความรู้สึกของหลานเซียนยูนั้นชัดเจนที่สุด เพราะเขาเป็นคนที่กังวลน้อยที่สุดในหมู่ผู้คน เขาพบว่าการบินของยานอวกาศค่อนข้างแตกต่างจากยานอวกาศพลเรือนที่พวกเขาเคยอยู่มาก่อน เมื่อเทียบกับความเร็วของเรือรบอวกาศแล้ว ยานอวกาศพลเรือนก็สบายมาก และวิธีการบินของเรือรบอวกาศก็เหมือนกับการขับเคลื่อนเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวเล็กน้อย แต่เนื่องจากมีขนาดที่ใหญ่ มันจึงสะดวกสบายมากกว่าเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวจริงๆ แต่ทว่าเนื่องจากเขาไม่อยู่ในการควบคุมของตัวเอง จึงมีความกลัวเล็กน้อยเนื่องจากเขาควบคุมไม่ได้ ตอนนี้รานเซนโยเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาจึงควรที่จะเรียนรู้วิธีขับเครื่องบินรบอวกาศเป็นอันดับแรกในแผนกบัญชาการระหว่างดวงดาว ตัวของเรือรบอวกาศนั้นก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ใหญ่กว่า และการเรียนรู้วิธีขับเครื่องบินรบระหว่างดวงดาวนั้น มีประโยชน์มากในการควบคุมเรือรบอวกาศ จากการสังเกตของเต็งโบ เขาสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าการควบคุมการขับขี่ของเรือรบอวกาศควรดำเนินการผ่านคลื่นสมอง และเชื่อมต่อกับระบบในแง่ของความเร็ว และการบินมันเหมือนกับเครื่องบินรบ แต่มันไม่ยืดหยุ่นเท่ากับเครื่องบินรบ เนื่องจากมีการควบคุมน้อยกว่าและปริมาตรของมันเอง นี่เป็นการเดินทางที่ดีมากจริงๆ นอกจากนี้ ประสบการณ์นี้เพียงอย่างเดียวก็มีความสำคัญมากสำหรับพวกเขาในการสั่งสมประสบการณ์ หลานเซียนอยู่เริ่มตั้งตารอผลการสอบปลายภาคแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีทีเดียว แม้ว่าความเร็วของเรือรบอวกาศจะเร็ว และสะดวกสบายน้อยกว่ายานอวกาศพลเรือนมาก แต่ก็เห็นได้ชัดว่ายานรบอวกาศพลเรือนมีความจำกัดในขีดจำกัดมาก ยิ่งกว่านั้นเมื่อข้ามชั้นบรรยากาศก็มีความรุนแรงน้อยกว่ายานอวกาศพลเรือนมาก เกือบจะเป็นเพียงตัวสั่นราวกับม้าที่วิ่งหนีพุ่งออกมาจากชั้นบรรยากาศของดาวแม่และสู่อวกาศ เมื่อบินไปในอวกาศความรู้สึกทั้งหมดรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป และความรู้สึกกดดันกลับหายไป แทนที่จะเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าแรงโน้มถ่วงจะไม่ปล่อยให้ผู้คนลอยได้ แต่ผลกระทบของการบินเรือรบอวกาศต่อร่างกายมนุษย์จะลดลงอย่างมาก เมื่อแรงโน้มถ่วงลดลง ปริมาณออกซิเจนในอวกาศจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ลมหายใจแห่งชีวิตของดาวแม่จะลดลง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบๆ เมื่อหมวกถูกยกขึ้น โล่บนบอกของเต็งโบก็จางหายไปและหายไป ผู้นำทีมยืนขึ้นและยืดตัวพูดขึ้นว่า ต่อไปจะเป็นการเดินทางอันยาวนาน แต่มั่นใจได้เลยว่าเรือรบอวกาศของเราจะบินได้เร็วกว่าเรือรบของพลเรือนมาก อีกประมาณ 5 วัน เราก็จะถึงจุดหมายปลายทางของปฏิบัติการนี้ เมื่อเขาพูดเข็มขัดนิรภัย และโล่ของหลานเซียนอยู่และทีมของเขาก็เปิดออกทีละคน ซึ่งทำให้พวกเขาได้รับอิสรภาพในการเคลื่อนไหวอีกครั้ง แสงสีเงินบนมือของเขาสั่นไหวเต็งโบหยิบชุดอวกาศสีเงินชุดหนึ่งออกมา แล้วโยนทิ้งไปทางทีมของหลานเซียนโหย เปลี่ยนเสื้อผ้าเสีย ทีมของข้าเราต้องซ่อนตัวตนของเราในการปฏิบัติงาน ดังนั้นชุดของโรงเรียนซือไหลเคอร์ที่พวกเจ้าสวมอยู่จึงไม่สามารถสวมใส่ได้อีกต่อไปหลานเซียนโหยคิดในใจว่าทุกอย่างกำลังบินไปในอวกาศ ท่านคิดว่าเหมาะกับเราที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือไม่ ชุดอวกาศนั้นมีความสามารถในการต้านทานแรงกระแทกได้ เราควรเปลี่ยนก่อนขึ้นเครื่องใช่ไหม แต่ทว่าเห็นได้ชัดว่าเตงโบไม่มีคำอธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาดูเหมือนว่าทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ คนทั้ง7คนของทีมหลานเซียนโหยเดินไปด้านหลังเพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ต้องพูดถึงอะไร เสื้อผ้ายังคงดีและมีความยืดหยุ่น ซึ่งเข้ากันได้ดีกับร่างกายของพวกเขา เมื่อทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าและเดินกลับมาที่ห้องโดยสารด้านหน้า เมื่อมองหน้ากันแล้วอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกๆในใจ จากนี้ไปเราคือหนึ่งในนักรบของเรือรบอวกาศ ความรู้สึกครั้งแรกนี้วิเศษมากหลานเซียนโหยพูดกับเต็งโบว่าหัวหน้าทีม เราต้องทำอะไรในตอนนี้ จุดประสงค์ของการกระทำของเราคืออะไร เต็งโบกล่าวว่าคราวนี้เราจะไปยังสถานที่เพื่อช่วยเหลือผู้คนจากสำนักถัง เราจะพูดถึงการดำเนินการเฉพาะในระดับท้องถิ่น ดำเนินการตามสถานการณ์ ตอนนี้สิ่งที่เจ้าต้องทำคือเรียนรู้วิธีขับเรือรบอวกาศลำนี้ เอาน่า หลานเซียนโหยเจ้าเป็นคนแรกที่นั่งในตำแหน่งควบคุมหลัก และทำตามที่ข้าพูดหลานเซียนโหยคิดในใจว่าข้าสามารถเรียนรู้วิธีการบินเรือรบอวกาศได้จริงๆไหม พูดตรงๆ ข้าไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรมใดๆ เพื่อลองก่อนงั้นเหรอ แม้ว่าหลานเซียนโหยจะเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามในใจ แต่เขาก็เดินไปนั่งลงในตอนแรก นี่คือความฝันในวัยเด็กของเขา ข้าแค่หวังว่าจะได้เป็นผู้บัญชาการเรือรบอวกาศในวันหนึ่ง แต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นไปได้เร็วขนาดนี้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ